สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ นี่พา โอ้เขาทำอะไรกัน อู้ อะไรกันครับเนี่ย อู้ใครมาเนี่ย อู้ จ๊ะเอ๋ เอ้า สวัสดีครับ ใครเนี่ย ช่องอะไรครับ
เอาเฮ้ยกระเป๋า
ช่องอะไรครับเนี่ย
แซมมิ่งดัมซิ่งครับ
อ๋อ
ใครไม่มาใคร
มากับพ่อ โอ้
มากับคุณตึง ฮะพี่ซักกระเป๋ายัง
ยังไม่ซักเลย
ไม่ได้ซักกระเป๋า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูโอ้ยน้องนนท์ก็มา น้องนุ่นล่ะ นุ่นไปไหน ฮะ ฮะ นุ่นไปไหน โอ้ไปเมือง จะพามาดูครับ โอ้ พี่น้อง คือเป็นยังสี่ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ จมตั้งแต่เมื่อวานแหละ
เฮ็ดงานอยู่กับดินเนาะบ่แม่นเฮ็ดงานอยู่ทางเครื่องบินเนาะ
บัดมือเนี่ย
เฮ็ดงานอยู่ในดินแม่นบ่ล่ะ
แล้วบัดมือเนี่ยมันแต่งตัวบอกยากูไฟมันไม่เสียเงินหา60,000เนี่ยถ้า ไปกันใช้ได้เงินถามกูนี่โอ้ย
เอาการพนันเนาะ ครับผมรับผมรับ
โอ้ งานเข้าแล้วพี่น้อง โอ้สวัสดีครับ
เอา
โอ้
แซม
โอ้สวัสดีสวัสดีครับโอ้ ไม่คิดว่าจะได้เจอนะเนี่ย
มาไกลมาก
มาไกลไหม
ประมาณ200 โล ไอแซมกล้ามา
กล้ามาไหม
วันนี้
รู้ผมรู้ว่าพี่ต้องมาแน่นอนเลย ผมต้องมา
มาทุกช็อต
ฮะมากับพ่อ คุณ
ตะตุงก็มา
ตะตุงตะตุง ตะตุงอยู่นู่น
นู่นน้ำกรีน น้ำกรีนก็มาเนี่ย นู่นนะ นี่เห็นไหมนะ มานี่ก่อนมาขออนุญาตเจ้าของรถก่อนนี่น้ำกรีน เร็วนี่
ล็อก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 
โอ้ นี่ครับ
ครับเดี๋ยวผมเห็นไหนผมคุยกับกำนันอยู่กำนันเป็นอะไรคุยกับผู้กองเลย
เที่ยวนะครับ ไม่เอียง
อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนี่
อริยสุรินทร์
เอามากี่วันเนี่ย เอามาได้กี่วันเนี่ย คันเนี้ย
มีรูเสียบไหมล่ะ
ฮะ
น้ำเข้าแล้วพี่
เออหนู นี่ครับ โอ้
รถเกี่ยวก็สายแตก
อันนี้ลงมาปุ๊บ
ตัดใหม่เนี่ยอีพอ
มันลงยังไงเนี่ย น้ำเยอะใช่ไหม
เออเครื่องมายังสองทีอ่ะ
น้ำมันแต่ไหนเนี่ย
เครื่องไปแล้ว
นี่ครับตอนนี้เอารถเกี่ยวขึ้นแล้วนะ เอารถเกี่ยวขึ้นแล้ว
โอ้ยที่เราทำความสะอาดมันเหมือนจะหวานนี่ เอามันหวานที่มันอันนี้ก็จะหวานมันถูกข้อไม่ใช่มัน ถอดกล้องกับมึงนั่นเลยเว้ย
เมื่อเจอกันครับโอ้
บ้านตัวตาโนนารายเนี่ย200 โลนะ200เลยป่ะ
งานเข้าเลย
ไหลมาเลยไหลมาเลย ไหลมาเลย
นี่ครับ ถอดอะไรออกก่อน
ถอดกล้องของมึงมึงมันจะไหนวะ
อย่าเพิ่งบิดพี่อย่าเพิ่งบิด อ๋อ เฮ้ยไม่ลงไป
ช่างว่าลงมา
เฮ้ย
ช่างอะไรอยู่บ้างแต่ห้อง
บอกอยู่ช่างมาจะทำอะไรได้บอกอยู่
ช่างมัน
ไอ้กลมนี่วะ
ช่างเมาเลย
เกียร์ห้องขับแล้วยัง
สีตีมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ออกมาตั้งแต่ตี 5
เอาสาระ
เอาจริงๆเออ
มาตั้งแต่ตี 5นะ
ออกจากบ้านนะ
ไปจากบ้าน
ถึงนี่ก็2 โมงวะ
โอ้ มาก่อนเพื่อนเลย
มาได้ แต่รถเกี่ยวยังไม่ขึ้นนะ แต่รถบินยังมา โอ้โหเนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับ1 2 3 4 5นั่งอยู่
โอ้เก็บค่าตายกันมั้ง
เออ
ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะ
ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เถ้าแก่บ้างนะนี่
กูมันบ่ตัดทั้งไตคือไปตัดทั้งถึง
โอ้นิ้ว ออกมาสูบน้ำด้วย
ตัดทั้งไตมันหาตัวมันจะ
ได้ต้นอันนี้มันเหนียวได้ต้นมะพร้าวอันเดียว
ไอ้มันตัดทั้งไต
ต้นมะพร้าวนะ
นั่นมันดีใจมันทั้งเทิงนะเพราะไง มันดีใจมัน นะเรื่องใครจะของ มันหากะดีใจอยู่ มันบ่แม่น เนี่ยมันบ่ต้องหางาน
ถอดได้แล้ว
มันเขาอยู่แล้วละงาน
โอ้ดินเต็มเลยครับ ดินเต็มเลย
สวัสดีครับ
นี่โกยออกกันครับ
ลองมันไม่พลาดหรอกครับเนี่ย ตอนนี้เป็นไงเป็นไง อ๋อ ครับนี่ที่ผมกำลังกู้รถจมน้ำอยู่ที่นนทรายครับเดี๋ยวเสร็จครับรถใหม่เอี่ยมเลย ถอดมาเลยถอดมาเลยก็ได้ครับผมถอดมาเลยครับเดี๋ยวผมส่งไปที่กรุงเทพครับผม ครับถอดมาหมดเลยกล่องเล็กจอภาพถอดจะได้ อะไรเลยครับกล่องเล็กจอภาพกล่องใหญ่สาม
นี่กำลังเคลียร์ ขี้โคลนออก เอาขี้โคลนออก
ฮัลโหลครับ
ก็ ดูครับสภาพครับ แบบ ไม่เยี่ยม <laughs> จะเพิ่งออกมานะโอ้โห งานเข้าแล้วครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปพบกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
ตำกันแต่